สวัสดีครับ สมาชิกแฟนรายแอดสปิโนซ่านะครับผมสปิโนซ่าคอ รัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ18 กรกฎาคมโปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล3คู่นะครับที่น่าสนใจนะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่ลีกเอเชียนะครับศึกเคลีก1เกาหลีใต้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทางปูซานไอปานะครับเปิดบ้านพบกับกวางจูนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมน้องใหม่นะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยปูซานเริ่มลงล็อกเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับผมมองว่าปูซานเนี่ยเป็นทีมที่เสริมทัพดีนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังเริ่มดีขึ้นนะครับแนวรุกเนี่ยมีอีชองพยานะครับกองหน้าตัวเก่งเนี่ยเป็นตัวความหวังนะครับเจอกับทางกวางจูครับซึ่งทรงบอลเนี่ยยังสเปะสปะนะครับแนวรับแย่แดนกลางก็เล่น pressing ได้ไม่ดีครับตรงนี้ครับผมมองครับว่าทำให้เมื่อบทกันไปนะครับทางเจ้าถิ่นครับที่ครบเครื่องมากกว่าแล้วก็เกมรุกเนี่ยหวังผลได้สุดท้ายครับมีโอกาสไปชนะได้สุดนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ปูซานไอปาครับเป็นต่อที่ 0.25 คุณครับกัดฟันเชียร์เจ้าถิ่นรุ้นเหตุแต่ครับสุดท้ายเชื่อว่าปูซานไอปาจะเบียดชนะได้นะครับคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลเจลีก1ญี่ปุ่นนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทาง FC โตเกียวเปิดบ้านพบกับอุราวะเรดครับคู่นี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับโตเกียวผลงานยังดูไม่ค่อยดีครับผมมองครับว่าโตเกียวของกุนซือเคนตะฮาเซงาวะเนี่ยเป็นทีมที่เจอกับเกรดบอลที่สูสีหรือว่าบอลที่เคี่ยวเนี่ยมักจะชนะลำบากครับเจอกับทางอุราวะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เกรดบอลเนี่ยค่อนข้างเคี่ยวนะครับแม้เกมรุกจะไม่ดุนะครับแต่เกมรับแล้วก็ส่งบอลเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นเป็นอย่างยิ่งครับมาคุณครับเปิดมาให้โตเกียวครับเป็นต่อที่ 0.25 คุณครับเชียร์2หน้าของทางอุราวะครับผมมองว่าวันนี้จะไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางกาลาตาซารายครับเปิดบ้านพบกับเกิร์สเตเป้ครับคู่นี้กำแพงเปิดให้กาลาครับเป็นต่อที่ 1.25 ครับชื่อชั้นอาจจะดูเหนือกว่านะครับแต่ตอนนี้ครับทางเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นบอลที่ไร้โซนครับผลงานก็แย่มากสภาพทีมครับมีปัญหาครับบทสิทธิ์ใช้งานทางไรอันดองเฟรนโดมุสเรราและลาเบลฟันกาครับตัวนี้ครับทำให้สภาพทีมเนี่ยหวังผลลำบากมากขึ้นครับกำแพงครับเปิดมาให้เป็นต่อครับเกิร์สเตเป้ที่ 1.25 อย่างที่ได้ไปนะครับว่ากาลาตาซารายเนี่ยเป็นบอลที่อยู่ในช่วงขาลงแล้วก็สภาพทีมเนี่ยแย่มากโอกาสจะยิงขาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณครับเชียร์ทางบอลลองเชื่อว่าเกิร์สเตเป้ครับวันนี้สู้ได้แล้วก็จะไม่แพ้ขาดกลับออกมานะครับวันนี้ครับ3ทีมในคลิปนี้เชียร์ทาง ปูซานไอปาร์นะครับอุราวะเรสและเกิร์สเตเป้นะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ